ประเด็นใหญ่เลยก็คือ เอ๊ะทำไมโรนัลโด้ไม่ได้ลงตัวจริง แบบนี้แสดงก็ไม่อยู่ต่อแน่ๆ หรือว่าไอ้ตอนแรกที่ออกมาปฏิเสธ ที่บอกว่าให้นักข่าวเลสเปคตัวเองน่าจะเป็นเพียงแค่ปฏิเสธข่าวลือหรือเปล่า อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน YouTube นะฮะตอนกลางคืนวันจันทร์ครับมาในไนท์วันนี้นะครับหลังจากที่ทั้งแมนยูเต็ดเตะจบนะครับเมื่อคืนนี้มีประเด็นใหญ่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดอีกผมกับน้องไบร์ทก็พยายามคัดประเด็นให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามวันนี้มันมีถึงสี่เรื่องใหญ่ เราไม่สามารถนำเสนอได้หมดนะครับก็เลยแยกกันเป็นแบบนี้ครับว่าใน TikTok นะครับผมนำเสนอเรื่องของเรอัลมาดริดยื่นซื้อคิเลียนเอ็มบัปเป้ครั้งสุดท้ายนะครับส่วนทาง YouTube ครับผมขอนำเสนอเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดหลังจากที่เมื่อคืนนี้ยูเว่เสมอกับอูดิเนเซ่ สองสอง ประเด็นใหญ่เลยก็คือเอ๊ะทำไมโรนัลโดไม่ได้ลงตัวจริง ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรอง แบบนี้แสดงก็ไม่อยู่ต่อแน่ๆ หรือว่าไอ้ตอนแรกที่ออกมาปฏิเสธ ที่บอกว่าให้นักข่าวเลสเปคตัวเองน่าจะเป็นเพียงแค่ปฏิเสธข่าวลือหรือเปล่าเปเชรอเลยเมสซี่มาโรนัลโดมาเล่นกับเมสซี่แน่นอนจะเป็นยังไงไปติดตามเรื่องนี้กันครับ เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นมาว่ามัสซิมิเลียโน อเลกรีใช้หน้าคู่ก็คืออัลบาโร โมราต้าเล่นกับเปาโล ดิบาล่าและคริสเตียโน โรนัลโดลงมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับกระแสมันยิ่งแรงขึ้นไปอีกหลังจากที่ยูเวนตุสนำก่อน สองศูนย์ แล้วโดนอูดิเนเซ่ตีเสมอ สองประตูต่อสอง ออกมาจาก เกมแรกด้วยความที่หงุดหงิดอยู่แล้วไม่ชนะเอ๊ะโรนัลโดแฟนบอลก็งงเอ๊ะทำไม ไม่ได้เป็นตัวจริงอีก แล้วก็ย้อนกลับไปกับกระแสข่าวลือที่มันหนักหนาสาหัสจริงๆกับการย้ายทีมทั้งที่โรนัลโดออกมาบอกจุๆแล้วว่า เอ่อเรื่องแมนซิตี้กับเรื่องปารีสแซงต์แชร์แมงไม่เป็นความจริงขอให้นักข่าวเคารพตัวเขาเองบ้างเขาไม่เคยออกมาพูดแบบนี้เลยนะครับโอ้โหกระแสมันก็ยิ่งปั่นเข้าไปใหญ่เลยครับบอลไม่ชนะ โรนัลโดไม่ได้ลงตัวจริงนำก่อน สองศูนย์ ยังโดนตีเสมอไปใหญ่เลยล่าสุดนะฮะผมเอา ข่าวของจริงมาฝากคุณผู้ชมเลยครับสกายสปอร์ตเนี่ยเล่นข่าวเลยครับบอกว่าทางฝั่งของอเลกรีเนี่ยก็คุยกับโรนัลโดและก็แชร์ความเห็นซึ่งกันและกันซึ่งไอ้กระแสที่บอกว่าโรนัลโดบอกผมขอเป็นตัวสำรองเพราะผมอยากจะย้ายทีมไม่เป็นความจริงนะครับอเลกรีบอกเลยครับว่าเขากับโรนัลโดลงความเห็นแล้วก็บอกเออนั้น อยู่ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองดีกว่านะครับมันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยเช่นเดียวกับคำพูดของคนคนนี้ครับพาเวลเนตเวดครับนี่คือผู้บริหารของยูเวนตุสนะครับเนตเวดบอกว่าคุณอย่าเอาเรื่องราวอะไรที่มันเพ้อเจ้อ ไปนั่งเขียนนั่นเลย นักฟุตบอลกับโค้ชเนี่ยมันสามารถคุยกันได้อยู่แล้ว และอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ก็คือมันเพิ่งจะเป็นนัดแรกของฤดูกาลโรนัลโด้ความฟิตไม่ได้ไม่ได้แบบ peak สุด ไม่ได้ top สุด เขาก็เห็นด้วยที่ให้เป็นตัวสำรอง manager ต้องการจะจัด สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงที่มันดีที่สุด ฟิตที่สุด เป็นเกมแรกนัดออกสตาร์ทโดก็เป็นตัวสำรองได้นี่ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรในกอไผ่อย่าเอาเรื่อง sensitive ไปเขียนอะไรแบบนี้ ผมยืนยันได้ว่าโรนัลโดจะยังอยู่ต่อในถิ่นของยูเวนตุสสเตเดียมอย่างแน่นอน ไม่ย้ายไปไหนไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจบข่าวนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ คลิปนี้แชร์กันเยอะๆใน YouTube นะฮะเน็ตเวดและอเลกรีปฏิเสธแล้วให้เหตุผลที่น่าสนใจมากๆ แชร์กันเยอะๆใน YouTube เรื่องของโรนัลโด ส่วนใครที่เล่น TikTok นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องไบร์ทขึ้นมาให้ดูนะฮะ เรื่องนี้ครับก็คือเอ็มบัปเป้เรอัลมาดริดเสนอซื้อครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ขายไม่เอาแล้ว ราคาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโรจะเป็นยังไง ไปติดตามใน TikTok ครับ